แซนด์วิชโบราณในตำนาน ห้า บาท ในนี้มีใครเคยทานกันบ้างคะ อยู่ต่างแดนแต่หากินไม่ได้ น้ำซอสก็ต้องทำกันเองเลยจ้า กับซอสหวานหวานเค็มๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของแซนด์วิชนี้นะคะ ไก่หยองตัวนี้หิ้วมาจากไทยเลยนะ ส่วนแฮมนี้มีขายตามห้างในสเปนค่ะ เรามาประกอบร่างกันเลย จริงๆ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะแค่อยู่ต่างแดนวัตถุดิบมันหายากเท่านั้นเอง อยู่ไทยสะดวกซื้อหาซื้อง่ายเนาะ <laughs> ในนี้มีใครชอบกินไส้มายองเนสเยิ้มๆแบบจ๋ากันบ้าง ทำเองแล้วก็ใส่ได้ไม่ยั้งเลย ตัวนี้ทีเด็ด และใครบ้างที่ชอบกินหมูหยองเยอะๆ อันนี้จ๋าก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะคะ เพราะเราทำกินเอง และก็ทำแจกด้วย ยังยังไม่จบยังจะราดน้ำซอสเพิ่มอีก ฉ่ำๆกันเลยจ้า ตั้งแต่อยู่สเปนมาหลายปีนะคะ ยังไม่เคยได้กินแซนด์วิชโบราณที่นี่เลย ไม่รู้ตอนนี้ที่เมืองไทยหาทานยากหรือเปล่านะ วันนี้เราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะคะลายเหมือนแซนด์วิชเกาหลี รสชาติไทยๆ หวานเค็มๆ มันๆ แล้วยังจะราดน้ำซอสเพิ่มอีก แบบดั้งเดิมก็มีนะนี่ทำเองห่อเองด้วยเหมือนไหมล่ะ อร่อย